สวัสดีค่ะแม่มุ้ยกินแซ่บค่ะวันนี้มาเสียงดังฟังชัดเลยเป็นไงคะ สบายดีไหมคะวันนี้แม่จะมาตำส้มตำนะคะปูปลาร้านะคะแต่ว่าเป็นปูดำของเราเนี่ยนะคะ ปูวันนี้มาเต็มกระปุกเลยวันนี้ขอบคุณอเล็กห้วยยางนะคะที่ส่งปูมาให้แม่มุ้ยกินแซ่บนะคะเพิ่งมีโอกาสได้ตำค่ะเดี๋ยวเราจะมาโขลกส้มตำพร้อมๆกันเลยค่ะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ นี่สูตรแม่มุ้ยเลยนะคะใครจะตำ กินดูก็ได้เลยใส่พริกแห้งค่ะเผ็ดแค่ไหนก็ใส่แค่นั้น โขลกพริกค่ะกระเทียมค่ะ ใส่ชูรสช่วยหน่อย เพราะว่าจะได้ละเอียดง่ายขึ้น โอเคนะคะพริกได้แล้ววันนี้พริกละเอียดได้เท่านี้นะคะเราก็มาใส่ มะเขือเทศค่ะ อันนี้ตำแบบว่า original เลยนะคะไม่มีอะไรแปลกที่จะใส่เพิ่มเป็นตำปูปลาร้าแซ่บๆกินกับขนมจีนสอเส้นขนมจีนแห้ง เน้นมะเขือเทศเนาะ จริงๆอยากจะใส่ให้แบบ <laughs> หมดถุงเลยมะเขือเทศเนี่ย แต่ว่าเสียดาย ชอบนั่งทานมะเขือเทศ โอเคค่ะ ถั่วฝักยาว ค่อยๆใส่ลงไป โอเคค่ะใส่ น้ำปลาร้ายานีค่ะ สูตรเข้มข้นค่ะ กลิ่นนี่แบบ เตะจมูกมากน้ำปลาค่ะล้างช้อน ชุบใส่น้ำตาล ชอบหวานแค่ไหนใส่ไปแค่นั้น ไม่ชอบหวานมากก็ไม่ต้องใส่มาก โอ้ค่ะ แล้วแบบนี้ ใส่ปูค่ะ ปูนี่อ่าเป็นแฟนคลับจากห้วยยางนะคะส่งมาให้ ปูดำ ปูดำเลยแม่ก็ ล้างใส่ตู้เย็นไว้ตั้งแต่หลายวันแล้วนะคะก่อนวันน้ำท่วมอีกมั้งคะ ก็จะมีเวลาได้มาตำทาน โอเค นี่ใส่ไปสองตัวนะคะ ดำสองตัว มะนาวค่ะ มะนาว แล้วก็อีกหนึ่งซี่ก็บีบ แล้วก็เรามาคนกันได้เลย ไปก็เส้นมะละกอค่ะ หนึ่งหยิบมือค่ะ จะอร่อยไม่อร่อยก็ใส่มะละกอไม่ต้องเยอะมากนะคะ ถ้าหยิบมือเดียวมันกำลังจะเข้าเส้นแล้วก็สีเส้นมะละกอจะสวยแล้วก็น่ารับประทานมากๆเลยค่ะ กินกับชะอมนะคะ ยอดชะอมใบกระถินนะคะ สตอนะคะ อื้อหือ นี่แหละค่ะ ส้มตำแม่มุ้ยกินแซ่บ เป็นยังไงบ้างคะ ส้มตำปูปลาร้าแม่มุ้ยกินแซ่บค่ะ จัดใส่จานกันเลยนะคะ โอเค เป็นยังไงคะ สีแบบ โอ้มันจะจอดมันยอดมาก ตำไม่ต้องเยอะนะคะ ของอร่อยไม่ต้องตำเยอะมาก จะถ้าอยากกินเพิ่มก็ค่อยโขลกเพิ่มเอานะคะ ถ้าใส่เส้นเยอะมันจะไม่นัวค่ะ มันจะไม่เข้าเส้น โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ ส้มตำปูปลาร้า วันนี้แม่มุ้ยขอตัวไปทานก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ